คลิปนี้นะคะจะพามาดูความแตกต่างระหว่าง purple กับ violet นะคะ คือมีคุณแม่เคยถามมาว่าเออสีม่วงอ่ะมันจะเรียกว่า purple หรือ violet นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูกัน แต่ว่าถ้าเอาแบบสั้นๆ ย่อๆก่อนก็คือ purple อะค่ะ มันจะออกม่วงอมแดงนะคะ ออกออกแดงกว่า มันจะเป็นการผสมกันระหว่างน้ำเงินกับแดงแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย ส่วน violet มันจะเป็นม่วงอมน้ำเงินนะคะ ก็คือบางในบทเรียนบางอันเขาอาจจะเรียก violet หรือว่า purple นะคะ ก็อาจจะต้องดูเฉดสีว่ามันออกม่วงแดงไหมหรือม่วงน้ำเงินนะคะอ่ะในบทความเขียนว่า look at the picture above on the left side is purple and on the right side violet violet color not that different right คือดูไม่ค่อยต่างกันเนาะ Even though purple seems a bit more radiant and reddish นะคะ purple อ่ะมันจะแบบออกแดงมากกว่านะคะ On the picture below you can see some shades of purple นี่นะคะ and violet Purple again goes more to red นะคะ ก็คือ purple จะออกแดงกว่า and violet seems to have more bluish hues นะคะ ก็คือ violet มันจะออกน้ำเงินกว่านะคะ ออกฟ้ากว่า Both of these colors are placed between blue and red ก็คือสองสีนี้มันจะเป็นการผสมกันระหว่างฟ้านะคะ น้ำเงินกับแดงนี่แหละ On the traditional color wheel their purple occupies space closer to red and crimson ก็คือม่วงอ่ะมันจะออกไปทางแบบใกล้แดงนะคะ ใกล้แดงหรือแดงเลือดนกนะคะ whereas violet is closer to blue and generally less intense ก็คือ violet จะไปใกล้ทางน้ำเงินมากกว่านะคะอ่าก็ดูสีประมาณนี้อ่ะต่อไปเวลาเห็นในหนังสือแบบฝึกหัดหรืออะไรของลูกนะคะ ถ้ามันไม่ได้มีกำหนดเขียนไว้ว่าเป็น purple หรือ violet ถ้ามันเขียนเป็นสีม่วงอะไรเงี้ย เราก็สามารถบอกลูกได้ว่าอันนี้เป็น purple หรือ violet นะคะ หรือก็สามารถเอาไปอธิบายให้ลูกฟังได้เลยว่าเออ purple นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้นะ violet มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เอาไว้ฝึกพูดกับลูกกันนะคะ